สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาโซนนำกัน ผู้ใดว่าของจริงหรือของปลอมค่ะพี่น้องบ่กล้าเข้าไปใกล้ดอกจ้า นี่ที่ที่ที่เขาเจ้าเอาเฮ็ดไอ้ ยีราฟนี่เขาเจ้าเอาต้นไม้เด้ค่ะพี่น้องเฮ็ด เอาต้นไม้กับผสมกับกาว ผสมกับปูนมาสเตอร์ค่ะพี่น้อง จ้านี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้สองประตูทางเข้า สองโตเขาเจ้าเฮ็ดไปเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่ในป่าเขาเจ้าก็เฮ็ดอลังการดีอยู่ค่ะพี่น้อง คน อยู่สะพานข้างบนที่ย่าจ๋าเดินเข้าไปครั้งแรกสิเดินขึ้นไปบนสะพานนะจ๊ะพี่น้อง นี่ เดินไปสะพานแล้วก็มีหม้องนั่งอาหารการกินถ้าพ่อแม่ครอบครัวพาลูกพาเต้ามากินอาหารห่ออาหารมากินพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่มาสิพามาเบิ่ง ไดโนเสาร์แม่กับลูกค่ะพี่น้องนี่ นี่ มันตัวจริงตัวปลอมเป็นจั่งใดแต่ว่ามาเห็น ค่ะพี่น้อง Oj, oj, det var rätt va? Inga rätt. Va?
Du, nu får vi vänta här på
Oj, de pratar med dig, de pratar med ni det.
Ja, de
Det pratar det.
Hej, hej, säger
<laughs> Oj. <laughs> Vad roligt alla barn. <laughs> Och jag också, jag spännande också. <laughs> Så det.
Var hade de
Eh?
Ja, de
Det kommer det mamma, det är två barn.
Färre.
เออ
August.
แม่เด็กน้อยก็ตื่นเต้นค่ะแต่บ่ได้เฮ็ดบ่บ่เป็นตาย้านแรงคือจั่งไอ้ของอยู่บ้านเราจ้ะอยู่บ้านเรามันเสียงดังแรงมันอยู่ในห้องมันเสียงดังแรงเนาะค่ะเนาะ อยู่ไอ้ เลาะ ตลาดห้วยเรือค่ะพี่น้องอืม ไหนมายายจ๋าสิพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พาไปเบิ่งอือ บ่ว่าตั้งแต่ไดโนเสาร์บ่ว่าแต่อยู่บ้านเราอยู่สวีเดนก็มีเนาะค่ะเนาะแต่ละประเทศก็มีคือกันค่ะพี่น้อง มายายจ๋าสิพาตามไปเบิ่งอีกบัดนี้ นี่เขาก็เป็นคลองน้ำเป็นบันไดข้ามเนาะค่ะเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็เอาไม้ ธรรมชาติเฮ็ดจ้ะพี่น้อง นี่ ไปอยู่ในป่าเขาเจ้าให้อยู่ป่าธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะพี่น้อง อืม อ่านี่ยายจ๋าไป นี่ตอนช่วงยายจ๋าขึ้นไปเขายายจ๋าไปย่างขึ้นไปข้างบนนะจ้ะ ตอนเข้าไปบัดตอนนี้ย่าง อ้อมออกมาแล้วค่ะพี่น้องย่างโค้งออกมาจุดตรงนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาจุดตรงนี้ก่อนก็เวลาเข้าไปเส้นนี้ก็ย่างโค้งไปก็ขึ้นมาออกเส้น สะพานก็ได้คือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ว่าเฮ็ดแต่บ้านเฮาแม่นคันว่าอีเกียก็แม่นบ่ค่ะพี่น้อง
Det
ฮะ
en flyga, flyga.
Den heter
อืม
Petranodon.
ว่าเฮ็ดแต่แดน
Petraodon.
เพตราอุดร
Odon.
<laughs> ข้อยก็บ่รู้จักดอกชื่อ มัน
Stora, stora fågel.
เออคันนกคันแม่นบ้านเราเอิ้นว่าอีแร้งแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เนี่ยเขาก็สิมาบอกให้อ่านให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดคือคือเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นตัวแรดแม่นบ่นี่ค่ะ เอ้า อ่า มาก็โอ้ อ่าโอ้เพิ่นน่ะโมโหเฮามาไกลค่ะพี่น้อง ตัวแรดพุ่นน่ะฟังเสียงเพิ่นฮ้องโอ้ยคันเห็นอยู่ในป่าจ้าจ๋าก็แล่นโลดเด้นี่ค่ะพี่น้อง นี่แล่นเลยคันเห็นอยู่ในป่า นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดภาพไว้ ให้เบิ่งแต่ละภาพแต่ละอันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเฮามาเบิ่งมาชมนำกัน นี่ นี่ผู้พายกระเป๋าอาหาร นี่ค่ะ ตัวหยังพี่น้องรู้จักบ่นี่ค่ะพี่น้อง ยายจ๋าคือบ่รู้จักชื่อสิพาไปเบิ่งชื่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืมมา
Ja,
เป็นตาย้านบ่พุ่น เด็กน้อย มาเบิ่งนี่
Titta alla, alla på den ryggen här.
อืม นี่แหละจ้าชื่อมันว่าเฮ็ดเด้อ
Ankylosaurus.
โอ้ยข้อยก็อ่านบ่ได้ดอกยาวโพด อืม นี่แหละค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายจ๋าไปะสิพาไปเบิ่งหยังอีกบัดนี้พี่น้อง มามามาตามไปนำกันค่ะ อืมนี่มาจุดตรงนี้แล้ว พวกลูกๆหลานๆเด็กน้อยก็ชอบอะเนาะค่ะเนาะ อ่าอ่าพ่อแม่พามา อ่าเออพอเฮาฮ้องพอเด็กน้อยไปฮ้องใส่มันก็ค่อยฮ้อง ถ้าเราบ่ได้เว้าตอบขานตอบมันก็บ่ตอบเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าใช้เครื่องอัตโนมัตินั่นน่ะค่ะพี่น้อง อืม นี่ค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งมาชมนำกัน เด็กน้อยก็ย้านฮะ นั่น
Och sen så kommer de här
นั่นค่ะพี่น้อง ค่ะ เด็กน้อยผู้ย้านก็ย้านเนาะค่ะเนาะพี่น้องไปยายจ๋าสิพาไปเบิ่งหยังต่อไปอีกบัดนี้ค่ะพี่น้องมาตามไปนำกันค่ะ นี่ค่ะมาจุดเป้าหมาย ครั้งแรกตอนจะออกไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวแรดหรือแม่นตัวหยังพี่น้องว่า นี่ ตัวใหญ่นี่แต่เพิ่นเขาว่านอแรด ตามภาษานอแรด นี่ขอจับนะคะพี่น้อง นี่ เจ้าก็เฮ็ดได้คือคือจ้ะ ตามภาษานอแรด แล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะเบิ่งดู ตัวน้อยๆเพิ่นก็ย่างเพิ่นก็อยากย่างอ้อมเบิ่งเบิดพอได้ย่างนำตามเด้ค่ะพี่น้อง อืม เด็กน้อยอยู่นี่พ่อแม่พามาพา นี่ตาม แต่ย่าใส บัดนี้ มีเบิ่งกิจกรรมของเขาเจ้าเล่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กิจกรรมของเขาเจ้าเล่น
Vi går,
หือ
Vi går den.
ไหน
Nej.
กิจกรรมของเขาเจ้า เล่นค่ะพี่น้อง
Unga gamla
อืม อืมนี่ครอบครัวเขาเจ้าลูกเต้าเขาเจ้าพามาเล่น
hjärta stopp.
เป็นกีฬาชนิดหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม นี่เขาเจ้าพากันมาเล่น เขาเจ้าใส่ชุดเขาเจ้าใส่กับเครื่องที่เขาเจ้า เซฟติ้งก็ดีเด้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้ามาเป็นกลุ่ม นี่ไปมันก็ไปเส้นล่าง ผู้ไปรอบข้างล่างก็มีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ อืม นี่เหยียบเหยียบไม้ไหมคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเขาเจ้า อืม กิจกรรมของเขาเจ้าค่ะพี่น้อง คันบ้านเฮาย่าจ๋าก็บ่เห็นแต่ว่าอยู่ทางที่เขาเจ้าไปเที่ยวเขาเจ้าก็เห็นเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าเฮ็ดแต่ย่าจ๋าบ่เคยไปเห็นเนาะค่ะเนาะ ย่าจ๋าก็มาอยู่สวีเดนเนี่ยจ้าย่าจ๋าค่อยได้มาเที่ยวมาเบิ่งมาเห็น การท่องเที่ยวการเขาเจ้า ไปโลดโผน เขาเจ้าไปฝึกทักษะของเขาเจ้า เนาะ แข็งแกร่ง ก็ดีค่ะพี่น้อง แล้วพอ พ่อลูกครอบครัวเขาเจ้าเขาเจ้ามาฝึกทักษะกันค่ะพี่น้อง อืม ให้เขาเจ้ามาฝึกทักษะกัน นี่ นี่นี่พ่อแม่ลูกสะพ่อพ่อลูกสะ พ่อหนึ่งลูกสองนี่มาเออมาให้ลูกมาก่อน นี่ค่ะพี่น้อง เออหรือแม่เออแม่นแม่หรือแม่นลูกลูกทั้งสองคนค่ะพี่น้อง นี่ลูกกำลังไต่มากกำลัง ฝึกไต่เสือกเส้นเดียวไต่สลิงเส้นเดียวค่ะพี่น้อง ใจกล้าบ่ ใจกล้าได้เขาเจ้าค่อยไปได้ ค่ะ ใจบ่กล้าไปบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้อง คันพลาดหลุดลงหันคันเป็นลมเป็นหยังหลุดลงหันก็อันตรายค่ะพี่น้อง อ่า นี่ ก็มานี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาเบิงมาชมมาติดตามเราฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเพราะยายจ๋ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ